เมื่อผมกำลังจะโซโล่มุ่งหน้าไป 30 ดาว แต่ว่าคนดูใน stream บอกว่าขอแนวทางการเล่น Murad เจอตัวแก้ทางอย่างฉีหน่อยว่าเบสสู้ยังไง แล้วดันขอถูกเกมซะด้วยครับ เกมนี้ผมเจอกับฉีเม็ดม่วงแล้วก็เคนเม็ดส้ม เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าเบสกดฉียังไงถึงทำให้เคนหัวร้อนบอกให้ report ฉีหน่อย มันขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน เดี๋ยวไปรอดูในตัวเกมกันเลย
ผม
สร้างช่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนโซโล่ขึ้นคอนขึ้นซูขึ้น100 ดาวได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับและทุกคนสามารถทำได้เพื่อนตอนนี้ผู้ติดตามผม 100,000 แล้วขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับมุ่งหน้าสู่ 200,000 ผู้ติดตามไปด้วยกันวัยรุ่นย่ำกระหม่อมกดติดตามเบสหนึ่งทีแล้วไปลุยคอนเทนต์กันเลยนะครับอย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะเว้ยเพื่อนสู้ก่อน
ฝาก อย่าเพิ่งข้ามนะครับทุกคนเบสขอแนะนำพ่อมด Clever Pay
ที่สายเปย์เกมไว้วางใจกันที่สุดและตอนนี้คนเติมที่นี่เยอะมาก การันตีจากผู้ใช้จริงถึง 300,000 คนรวมถึงตัวผมด้วย สะดวกรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็ไว้วางใจได้ตลอด 24 ชั่วโมงเบสบางทีเบสเติมเป็น stream เลยคนดูก็รู้ และขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับคือการใส่ Code MYRMIE001 ข้างบนจอที่ขึ้นไว้ตรงนี้นะครับจะทำให้เขา support เบสต่อนะครับเบสจะได้มีกำลังใจลงคลิปให้คนดูดูแบบนี้นานๆนะครับเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay นะครับไปดูเกมกันต่อเลย
ตามสไตล์ช่องเรานะครับก็ต้องมาพูดถึงหน้า draft กันก่อนนะครับว่าอะไรคือทำให้เราเลือกตัวนี้แต่นั่นแหละครับเกมนี้ไม่ต้องพูดอะไรเพราะว่าฝั่งตรงข้ามหยิบฉีมาแล้วคอมเมนต์ใน stream มาก็บอกว่าพี่เบสขอแนวทาง Murad เจอฉีให้ดูหน่อยสดๆไปเลยว่าเบสจะรอดหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมก็เลยต้องกด Murad มาใน phase สุดท้ายเนาะนะครับก็เดี๋ยวไปรอดูกันในเกมดีกว่าครับว่าตอนนี้ผมจะเอาตัวรอดยังไงกับเคนที่มาแรงด้วยในช่วงนี้นะครับกำลังจะมุ่งหน้าไป 20-30 ดาวเนาะตั้งใจฟังเบสดีๆนะเพื่อนตั้งใจนะทุกอย่างคือการฝึกซ้อมของเบสนะครับเบสไม่ได้โชว์ act มาชนะแล้วเอามาลงนะครับเบสจะทำให้คนดูได้รู้ว่ามันคือขั้นตอนการซ้อมจริงๆเริ่มเกมมาเข้าเลนนะครับเข้า creep ให้ได้ก่อนที่ creep มันมาบรรจบกันแบบนี้ออกดาบชิเล็กมาก่อนจากนั้นเข้า creep ให้ได้พอฉีมาเข้า creep สู้แบบนี้ให้ skill 1แทงหน้า2ทีให้ได้แบบนี้แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าฉีเขาเข้าพร้อมกันถ้าเกิดว่าตามหลักฉีเขาจะ up 2แล้วถ้าเกิดว่าฉีเขา up 2ให้เพื่อนๆกด1รัวๆขัดเขาตอนที่เขา skill 2อย่าทน skill 2เขาเด็ดขาดถ้าเกิดคนดูทน skill 2ของฉีนานจะทำให้เราเจ็บมากและเขาเวล2ก่อนเราจะแพ้เพราะฉะนั้นแล้วเอาใหม่นะครับเบสจะย้อน replay ให้ดูผมขอเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะเพื่อนสำคัญมากฟังเบสดีๆนะทุกคนจะไปพลาดตรงไหนก็ได้แต่ทุกคนไม่ควรพลาดตอนเริ่มเกมถ้าคนดูได้ first blood ฉีคนดูจะสบายไปยันจบเกมเลยเพื่อนคืออย่างนี้ครับมันจะมี2กรณีคือกรณีที่เราเข้า creep พร้อมกันและเขา skill 2พร้อมเราและกรณีที่2คือเขา skill 2ที่หลังเราเขาเข้า creep ที่หลังเราแต่ในคลิปนี้กรณีคือเขาเข้าที่หลังเรา2วิเห็นไหมเบสตี creep ไป2ทีแล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราเอา skill 1จ้วงหน้าได้เลยทำไมถึงจ้วงหน้าได้เลยใช่ไหมเพราะว่าเราเข้าก่อนเรามีโอกาสจะเวล2ก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ต้องรอให้ไปเอา skill 1ไปขัดฉี่แล้วโอเคนะเพื่อน get นะเราให้เราได้ first blood มานี่ไม่ได้ฟลุกนะเพื่อนผมซ้อมมาจริงๆขนาดตีนกผมยังบอกคนดูเลยว่าตีนกต้องตี12ทีและ skill 1ตึกปึกปึกรัวๆคุณจะได้นกตัวนี้พอดีไปกันต่อต่อครับเพื่อนๆทีนี้พอคนดูได้ first blood ฉี่ไปแล้วทีนี้คนดูไม่ต้องกลัวแล้วครับแค่กลับไปทำเลือดให้เต็มนะครับจากนั้นก็กลับมากดดันในเลนต่อ กดดันก็คือพุ่งตีวาง skill 2ตีพุ่ง1ทีตีวาง skill 2ตีกดดันไปเรื่อยๆแบบนี้ครับแต่ว่าในกรณีนี้คือเซฟิตเราไป ward red เขานะครับผมก็เลยต้องมาช่วยเนาะเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ต้องไปรับป่าเราออกด้วยไม่งั้นมันก็อันตรายอะครับจังหวะนี้เคนเขาน่าจะฟาร์มจบบนเนาะเซฟิตแล้วก็ฟาร์มเสร็จก่อนแล้วก็มีโอกาสขึ้นมาเวทก่อนนะครับเบสก็จะรีบหนีออกมาตีตัวเล็กก่อนทุกคนพยายามทำยังไงก็ได้ให้เราเวล4สังเกตว่าถ้าเราบริหารจัดการเลือดแล้วก็ mana อะไรที่พวกนี้ดีๆอ่ะแทบจะไม่ต้องกลับบ้านนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆทำได้อย่างเบสก็ถือว่าทนดูมาถูกทางแล้วนะครับสำหรับ offlane นะโอเคครับมาเข้า wave กันต่อได้ wave นี้ก็จะเวล4แล้วอันนี้สำคัญมากเวลาจะเคลียร์ creep อะ skill 1อะ ดึงไปให้สุดระยะ แล้วก็ skill 1อีกที ดึงไปให้สุดระยะ แล้วก็เคลียร์ creep แล้วก็กลับบางคนไปเห็นชอบแบบสไลด์1 1ไปตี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 แล้วก็ตี creep ไม่ตายทีนี้แบบ creep ไม่ตายก็ต้องกลับเงามาทีนี้ก็โดนเขา feed creep อีกถูกป่ะเพราะเราตัวแพ้ทางพยายามใช้ skill 1ลากไปให้สุดลากไปให้คุ้ม ตีให้บททุกระยะให้ creep มันแบบบริหารจัดการดีๆให้เรารู้ว่าเอ้ยเราลาก skill 1ไปตรงนี้ creep มันจะตายพอดีนะไม่ได้พูดถึงเรื่องมังกรใหญ่เลยคนดูอาจจะบอกเอ้ยพี่เบสวิ่งไปเติมมังกรทำไมไม่ไปเลยอ่ะเหตุผลถ้าเพื่อนๆย้อนกลับไปดู minimap เมื่อกี้นะครับไม่มีใครโซนเลยเว้ยเพื่อนเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่ใช่หน้าที่เรานะครับ solo rank เราไม่ต้องไปรักทีมขนาดนั้นแบบเฮ้ยฉันจะเข้าไปเปิดมังกรให้เพื่อนไม่ต้องครับเสียก็เสียไปถ้าเพื่อนไม่โซนก็ปล่อยปล่อยไปเลยครับไม่ใช่หน้าที่เราโอเคครับจากนั้นวิธีเจอกับฉีก็มาพุ่งต่อแบบนี้แล้วแต่ว่าช็อตนี้ที่ผมตัดสินใจสับอ่ะเพราะว่าผมมายืนห่างมุมกำแพงพอสมควรที่ผมไม่ได้แก้ตัวนะคือผมมาคิดว่าผมดึงพ้น และอีกอย่างหนึ่งคือแอนเนตกำลังบีบขึ้นมาแล้วเพราะว่าเวลาเราเสียมังกรเราจะต้องขึ้นมาเอาคองแรกอยู่แล้วตามหลัก rank แบบนี้เนาะเพื่อที่ให้การเงินน่ะมันดึงมาเท่ากับคนที่เขาได้มังกรไปนั่นเองถึงแม้ว่า buff มังกรจะดีกว่าในช่วงต้นเนาะแต่ว่าช็อตนี้ก็ให้เครดิตเพื่อนเลยครับเพื่อนมาช่วยเบสได้ดีไม่งั้นผมตายแน่ครับประมาณนั้นโอเคจากนั้นก็ดึง skill 1มาเก็บเลือดหลังป้อมฉี่ครับแล้วก็กลับเข้ามาสู่เกมเหมือนเดิมครับตอนนี้สกอร์ทีมเรานำครับ 3-0 แต่ว่าตอนนี้ก็ได้Dark Slayer เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเวลาเล่นนะครับป่าเขาเป็นเคนเนี่ยคือความยากครับเคนเม็ดส้มด้วย เวลาที่ป่าเป็นเคนอ่ะมันจะทำให้เราเล่นยากครับอาจจะดูตอนนี้อาจจะดูไม่ยากหรอกเพราะว่าแบบฟังเบสพูดไปเรื่อยไงแต่ถ้าเกิดสถานการณ์จริงในเกมอาจจะค่อนข้างยากเลยนะ อันนี้ก็เป็นเซฟิตเข้ามา ward red เขาเหมือนเดิมเพราะว่าตอนแรกอ่ะเซฟิตก็เข้ามา ward red เขามันเป็น timing ที่ red เขาก็จะขึ้นใน timing ที่ red เซฟิตหมดนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วตอนนี้เบสเห็นเคนโผล่กลางใน minimap เนาะผมเลยแบบอยากจะเข้ามาสับให้เซฟิตอีกสักรอบนึงแต่ผมก็คิดว่ามันควรจะต้องถอยแล้วเพราะว่าเราทำฉี่ไม่ได้ก็อย่างที่บอกครับฉี่มันเป็นตัวเก่งเนาะเขาก็เล่นโหดด้วยครับเพราะว่าเขาเป็นฉี่เม็ดม่วงเนาะจะไปลุมเขาง่ายๆมันก็ไม่ใช่เรื่องอะครับเอาจังหวะนี้อาเคนมาจริงๆด้วยครับเพราะว่ามันเป็น timing red ของเคนมาดูจุดที่น่าสนใจอีกนิดนึงครับทุกคนเวลาที่ฝั่งเราอ่ะเป็น creep vanguard มันม่วงแบบนี้คือเราอ่ะต้องชะโงกหน้าไปดูด creep หรือว่าไปตี creep นะครับอย่าให้ vanguard ตี creep เราตายหมดนะ
ไม่งั้นตังจะตามครับ
แหมแหลมแบบนี้มีเคนรอซ้อนนะเดผมรู้นะ
雷の呼吸。
มีเคนรอซ้อนนะเดแต่ว่าผมชั่งน้ำหนักมาแล้วว่าคุณรับ damage ผมไม่ไหวหรอก
และเหตุผลที่ผมกล้าสับต่อหน้าฉี่เมื่อกี้เพราะว่าผมไม่ได้อยู่บริเวณกำแพงไหนเลยนะครับทำให้เขาไม่สามารถผลักเบสติด stun ได้
ปั๊บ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  ตอนนี้ก็ถือว่าแน่นอนแล้วครับเราชนะเลนฉีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับป่ามา gank เราก็ไม่สำเร็จด้วยนะครับตอนนี้คือทำให้เลนบนฝั่งเขาลำบากมากครับจะแบบดึงคนมาช่วยดึงป่ามาช่วยหรือว่าจะดึง mage มาช่วยตอนนี้ต้องทำอย่างนั้นแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไว้ตัวตอนนี้ฉีไม่สามารถสู้ Murad ได้ในช่วงต้นแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ Murad ได้มาเยอะมากนอกจากฉีจะแบบไปหาของมารองเท้าเกาะ spear ดาบวิ่งอย่างเงี้ยจะทำให้ฉีกลับมาสู่เกมอีกครั้งหนึ่งนะเนี่ยคือเหตุผลนะครับที่เบสบอกว่าทุกอย่างอ่ะที่มันเบสอธิบายคนดูอ่ะไม่ใช่มาพูดมั่วๆครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าผมจะลงหลายๆรอบมันก็น่าเบื่อไงไอคลิปแบบตัวนี้ชนตัวนี้อะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้คนดูได้ trick ขึ้นซูเป็นแบบภาพกว้างไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าคลิปนี้ผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ทำนานแล้วเนาะแต่นั้นก็เหมือนเดิมครับเวลาอยู่ในเลนก็พยายามตอนนี้สิ่งที่เราควรทำ offlane ก็คือเคลียร์บนแล้วเชื่อมกลางเคลียร์บนแล้วเชื่อมกลางถ้าล่างไม่ไหวจริงๆก็ warp หลุมลงไปช่วยเนี่ยคือ mindset ของ offlane เนาะเคลียร์บนเชื่อมกลางฟังใหม่นะเคลียร์บนเชื่อมกลางตอดเลนกดดันเลนถ้าเกิดเขาไม่โผล่ก็ไม่ต้องกดดันเลนทางเลือกที่2ก็คือเคลียร์เติมเพราะว่าเราเคลียร์ก่อนเติมก่อนเราจะรวยกว่าทางเลือกที่3ก็คือถ้าเกิดว่าเราทำหน้าที่เราดีแล้วข้างล่างไม่ไหวเราก็ลงไปช่วยเนาะเรียงตามลำดับความสำคัญแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดมีจังหวะได้กดเลนก็กดไปก่อนครับอย่าปล่อยให้เขาได้กลับมาหายใจขอสอดแทรกอีกหนึ่ง
เบส
mindset นะครับเวลาที่ offlane ฝั่งตรงข้ามโดนเรากดหนักๆและยังออกมาเดินห้าแบบนี้อยู่ให้สันนิษฐานเลยนะครับว่าเขาจะเอาป่ามา gank เรานะครับให้เราระวังตัวไว้ด้วยและจังหวะเมื่อกี้ที่ผมไม่ได้สับฉีไปเพราะว่าผมอยู่มุมกำแพงนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ามุมไหนสับไม่ได้ก็เอา skill 1ตีวาง skill 2ตีตอดแค่นั้นพอนะครับ
เล่นผมแบบเป็นโรคจิตนะชอบเล่นกับตัวแก้ทางไม่รู้เป็นอะไรจริงเบสพูดจริง
แล้วก็ทำเหมือนเดิมต่อไปครับพุ่งตีตอด
สู้บางทีก็สู้ได้บ้างสู้ไม่ได้บ้างแต่แบบชอบเจอตัวแก้ทางมันสนุกดีอะ
ตอดไปเรื่อยๆจนกว่าเลือดเขาจะอยู่ในระดับที่สับเดียวตาย
เจอกันฉีเราไว้เจอกันใหม่เพื่อน
ประมาณนี้เลยครับทุกคนผมบอกแล้วทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องฟลุกเลยเบสซ้อมมาจริงๆครับ
แต่คนอาจจะงงว่าเบสทำอะไรใช่ เบสก็มีอะไรจะบอก ผมก็สงสัยตัวเองเหมือนกันว่าผมทำเพื่ออะไร flick ทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือคิดว่าตัวเองเป็น The Matrix อะแบบ flick หลบกระสุนแล้วแบบให้กระสุนวิ่งตามมาอะไรเงี้ยแล้วก็กด skill 2หลบไอ้ผมคิดแบบนั้นเลยเป็นความคิดของคนง่วงนะใช่ความคิดนี้จะมาเวลาที่คุณแบบ stream มาแล้วถึงตี 2อะไรอย่างเงี้ยความคิดนั้นก็จะเริ่มเข้ามาเบียดเบียนหัวสมองคุณนะครับทำให้คุณแบบคิดอะไรแผลงๆ
จริงครับทุกคนเวลาที่ผม stream อยู่นี่ก็ตี 2จะเข้าตี 3แล้วครับเบลอร์มากๆเลย
คนดูเยอะจังเลยอ่ะเอาเป็นว่าผมขอ อย่างนี้ดีกว่าคนดูครับช่วยกดติดตามเบสคนละครั้งได้ไหมใครที่เข้ามาดูเบสครั้งแรกครับ
ตอนนี้ลูกเกมแบบสูสีจัดเลยทุกคนเห็นผมกดเลนฉีหนักขนาดนี้แต่ข้างล่างเราไม่ไหวนะครับสังเกตว่าคือแบบป้อมมันก็ไม่ได้แตกหรอกแต่คือมันก็แลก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 กันไปจนแบบความได้เปรียบมันก็เริ่มแบบเป็นฝั่งเขาที่ได้มากกว่าเนาะตอนนี้ก็คือเคลียร์บนเชื่อมกลางตามจำที่เบสบอกได้ไหมครับเคลียร์บนเชื่อมกลางหน้าที่ offlane เคลียร์บนเชื่อมกลางแบบนี้แล้วก็บอล skill 2แล้วก็จะสับคิดว่าเสียฟรีไปก่อนไล่คลิกซี่ไปทำแบบนี้เขาได้แค่ต่อมาลั่นคลิกซี่ก็ลั่น flicker มาเหมือนกันจังหวะนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากเล่นให้เก่งก็นับด้วยนะครับเขา flick ไปตอน7นาที17วิเขาก็มาอีกที7เอ้ย9นาที17วิอะไรประมาณนี้ครับถ้าอยากจะเล่นให้เคี่ยวเล่นให้เก่งแบบนักแข่งอะไรเงี้ยไปเลยนะครับก็นับ flicker ให้ดีด้วยครับจะได้รู้ว่าจังหวะหน้าถ้าเราจะเลือกล้วง1ตัวเวลา flicker เรามาเนี่ยควรจะเลือกกิกซี่เนาะเพราะว่าเขาดิ้นไม่ได้แล้วนั่นเองครับ
อุ้ยขอบคุณอุ้ย
อยู่ตลอดครับผม
อุ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ฉี
ขอบคุณ20ครับอุ้ยฉี่เล่นทีเผลอนะ เล่นทีเผลอนะ donate อยู่นะน่าเล่นทีเผลอได้นี่ได้เล่นทีเผลออันนี้ผมก็พูดเล่นนะครับไม่มีอะไรใครมันจะมาเล่นทีเผลอเขาก็ตั้งใจเล่นเกมกันนั่นแหละครับทุกคนแต่ว่าขอบคุณที่ donate มาให้ด้วยนะก็จะเป็น trick การกลับมารีเลือดที่บ้านเลยโดยทิ้งเงาไว้ที่หน้าป้อมหน้าบ้านเรานะครับมันจะทำให้เรารีเลือดได้เต็มหลอดแล้วก็กลับมาได้พอดีแล้วช็อตนี้ก็คือฉี่มายืนแหลมหน้าบ้านเราระวังเคนด้วยแล้วเห็นไหมช็อตเนี้ยเคนเราก็มากระพริบตาอ้อมมาเก็บหลังป้อมเลยไหมแต่ถ้าเกิดว่าดาบเรามีดาบวีกันมันก็จะช่วยได้เยอะครับดาบวีเวลาโดนซีซีก็กดได้นะครับเวลาที่ฝั่งตรงข้ามมีเคนอ่ะทุกคนก็คือระวังตัวไว้ตลอดเวลาเลยนะครับอันนี้สำคัญมากๆเพราะว่าเรา 3-0 ใครก็อยากมา shutdown เราทางที่ดีครับเตรียมดาบวีแล้วก็ skill 2ให้พร้อมอย่าไปกดมั่วเนาะเวลาเข้าไปสับอะไรเงี้ยพยายามอย่าวาง2เห็นไหมเห็นเวลาไปเล่นปะผมจะไม่วาง2ก่อนสับนะครับผมจะวาง2หลังสับให้แน่ใจว่าเฮ้ยสับเสร็จแล้วไม่โดนอะไรแน่นะค่อยวาง2เพื่อทำ damage เพิ่มเติมจากนั้นค่อยกลับมาที่เงาเนาะแต่วันนี้ก็มาถ้าเกิดจะ combo ให้แรงแบบนี้นะครับแนะนำให้เอา skill 1แทงหน้าเข้าไปแล้วก็วาง skill 2แล้วก็ตีถ้าเกิดว่าเราอยากจะปิดสกอร์จริงๆอะครับแนะนำให้ skill 1แทงให้โดนเพราะว่า Murad อะเข้าไปปาดเฉยๆมันไม่ได้แรงเท่า เวลาที่เรา skill 1เข้าไปปักแล้วก็ตีแล้วก็สับอันนั้น damage จะต่างกันมากๆเลยครับทันหรือไม่ทันคนดูคอมเมนต์แล้วบอกเบสได้นะเว้ยคลิปเวลาเบสพากย์สดๆอะไรเงี้ยคือแบบมันก็ค่อนข้างแรปโย่ที่สำคัญคือแบบแสบคอมากอะเพื่อนๆอยากให้ผมปรับปรุงตรงไหนอะไรยังไงคือคอมเมนต์มาได้เลยผมจะเอาทุกอย่างไปปรับปรุงให้มันคลิปมันดีขึ้นนะครับกลับมาฟังสาระกันต่อครับตอนนี้เลนบนแล้วก็เราชนะขาดแล้วก็ป้อมเบสก็ยังอยู่ครับไม่แตกตอนนี้เป็น timing 8เนาะเพื่อนเราได้ก๊อตมาได้คองมาแล้วแหละก็คือเพื่อนเราปล่อยคองเลนล่างเวลาที่เพื่อนเราปล่อยคองเลนล่างแบบเนี้ยเราก็วิ่งไปรวมนะครับไม่ต้องมาวิ่งเคลียร์ล่างแล้วนะก็คือเวลาที่เพื่อนปล่อยคองเลนล่างถ้าภาษา solo rank หรือว่าภาษาเล่น rank อะไรก็แล้วแต่จะโซโล่หรือไม่โซโล่ก็คือเราควรที่จะไปรวมกับเพื่อนนะครับเพราะว่า Dark มันล้างเลนให้เรียบร้อยเนาะเพื่อที่จะทำเกมในขณะที่แบบ มี Dark เคลียร์เลนให้แบบนี้นะครับแต่ว่าช็อตนี้ครับเซฟิกเข้ามาเหมือนจะโดนโตโร่เข้ามาก่อนแต่ว่าเจ็บหนักมากตอนนี้เคนก็ยังไม่โผล่ครับฉี่โผล่ล่างแบบเดียวแบบคนเดียวตอนนี้ก็ต้องระวังดีๆครับตอนนี้เวลาเล่นกับฝั่งตรงข้ามที่มีเคนเพื่อนๆฟังเบสนะครับอันนี้ตอนเล่นผมก็ไม่รู้นะว่าเป็นเคนเม็ดส้มแต่ด้วย basic อะที่เบสเป็น Murad เม็ดส้มอะเบสก็จะระวังตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าฉี่ถ้ามันอัดเราได้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่เนาะบวกกับมีเคนมาคอยกระพริบกระพริบอีกยังไงก็ต้องออกดาบวีครับนี่คือข้อดีของการออกดาบวีมันจะลด damage ลงได้ 40% นะครับเบสถึงบอกว่าทำไมคนดูอาจจะตอนนี้เห็นไหมดูนะเบสกดดาบวีเห็นไหมเห็นไหมช่วยได้เยอะเห็นไหมช็อตนี้นะอันนี้เบสตอนแรกเบสว่าจะหนีนะแต่ว่าเบสคิดไปอีกทีเฮ้ยกลับไปก็มีเพื่อนเราอยู่นี่หว่าเบสก็สับแล้วก็ flicker หลบเลยอย่างเงี้ยคือจริงๆจะ flick ไม่ flick ก็ได้แต่ด้วยความที่เบสสกอร์ 3-0 นะถ้าเกิดว่าเบสไม่ได้ 3-0 นะเบสไม่น่า flick นะครับเปลืองเอาชัวร์ดีกว่าครับตอนนี้อุ้ยดูดิทุกคนเคนถึงกับบอกว่ารายงานฉีทีนะครับ
เฮ้ยกดฉีผมกดเลนฉีจนเพื่อนบอกว่าให้รายงานฉีเลยอ่ะ
คือคนเรามันพลาดกันได้เว้ย
เฮ้ยเกินไป คนมันก็แพ้เลนกันได้ไอ้น้องใจเย็นดิเหมือนที่เองล้วงค่าไม่ได้สักรอบอ่ะเคน <laughs>
ขอโทษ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 พูดเล่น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 เพื่อนพูดเล่นเพื่อน
ผมว่าฉีมันไม่ได้ผิดอะไรเพื่อนสรุปง่ายๆเลยคือเรามันพลาดกันได้ผมอาจจะโดนฉีคนนี้กดตาหน้าก็ได้เว้ย
คนเรามันแพ้เล่นกันได้ เองก็เกิน report อ่ะอาจจะเล่นแต่ผมแล้วอ่ะจะเล่นแต่ผมแล้วไง
เคนเริ่มเป็นเงาตามหลอกหลอนผมแล้วว่า
ไม่รู้ว่าผมยืนข้างแอนเน็ตอย่างเดียวอ่ะไม่สนอ่ะผมไม่สนจริง
ถ้าเรายืนข้างแอนเดตเขาจะสะบัดให้เราได้
ผมยืนข้างแอนเน็ตเหรอวะถอดสายชาร์จแล้วด้วยไม่รู้อ่ะระแวงอุ้ยอุ้ย
เราจะทำให้เคนรู้รสชาติของฉีบ้าง
อุ้ยอุ้ยระแวงระแวงถอดสายชาร์จแล้วไม่สนแล้ว
เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า
ปั๊บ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 
คนดูว่าไหวปะไม่ผมเนี่ยไหวปะ
ผมเดินข้างแอนเน็ตไว้ก่อนอ่ะ ulti กี่วิเพื่อนแอนเน็ต
ไม่ได้เปิดไมค์ในเกมพูดไปเขาก็ไม่ได้ยินผมหรอกครับ
ulti กี่วิวะ เฮ้ยมีคนโดนมีคนโดน
เฮ้ยเคนมาล้วงหายาเรา
ปั๊บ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 โอ้ไม่
แต่ก็โดนลลิตเก็บไปได้อยู่ดีครับ
โอ้ รายงานฉีหน่อยครับรายงานฉีทำไมหรอครับคนเรามันพลาดกันได้ครับ
มาเข้าสู่ช่วงสาระกันบ้างครับทีนี้เราก็จะพยายามกดบ้านให้ได้นะเพราะว่ามันเราไม่อยากให้ถึงดาว15หรอกทุกคนแต่ว่ามันก็ต้องรอดูครับว่าตอนนี้จะถึงหรือเปล่าตอนนี้ก็พยายามเล่นกับใบของอลิสนะครับเวลาสับมาวาง skill 2แล้วอย่าลืมกดตีธรรมดาแบบนี้นะเห็นปะเบสวาง skill 2แล้วเบสกดตีธรรมดาใส่โตโร่ไปแล้วพลังแฝงติดเห็นปะโตโร่หล่นเลยเห็นปะครับมันเนี่ยคือ
โอ้โหแค่สะกิดก็หล่นเลยแหละครับแบบนี้
combo ที่เบสบอกกันดูว่าพุ่ง1ทีตีวาง skill 2ตีทำไมถึงต้องกดตีด้วยเหตุผลมันก็เพราะแบบนี้นะครับมันจะทำให้มีโบนัส damage เพิ่มเติมนั่นเองเนาะต่อไปผมจะข้ามไปที่เกาะเกิดเลยครับไม่ได้ออกมุรามาสะเนาะเพราะว่าผมต้องการที่จะไปเกาะเกิดเลยไม่ได้ต้องการมุรามาสะมาเจาะตัวอะไรแล้วเพราะว่าเป้าหมายของเบสอะมันคือเคนครับตอนนี้ถ้าผมมีเกาะเกิดขึ้นมาด้วยมีดาบวิกด้วยเคนก็จะล้วงผมได้ยากขึ้นนั่นเองก็นั่นแหละครับทุกคนเราขึ้นบ้านครับไม่ได้เนาะก็ทำให้เราต้องถอยกันกลับมาเอา dark ตัวนี้ก่อนครับแต่ว่าก็ต้องระวังดีๆครับเพราะว่าเคนอาจจะ แบบ
R E U E R E U E
มาตัดตัวนึงก็ได้ครับพยายามกรุ๊ปกันไว้ก่อนแบบนี้นะครับไม่งั้นเราจะโดนแน่แน่นอนครับตอนนี้ก็เรามาดูกันต่อครับฮายาเตะก็ตี dark อยู่เนาะทุกคนตอนนี้เขาก็หายกันหมดมีฉีโผล่ข้างบนตัวเดียวครับแบบนี้แล้วแอนเดตเห็นกระพริบกระพริบกระพริบแบบนี้ครับ
ไม่เอาแบบไฮยาเตะไม่เอาแบบเคนมากระโดดอะไรเงี้ยไม่เอานะเพื่อนนะขอร้อง อย่านะเพื่อน report ฉีหรอเองอะไปก่อนเลยคนเรามันพลาดกันได้ report ฉีหรอแต่เองอะลายต่อไป report เพื่อนหรอทำไมวะคนเรามันพลาดไม่ได้หรอฮะ
จังหวะขึ้นบ้าน Murad ที่ดีจะต้องตัดตัวสำคัญให้ได้1ตัวนะครับ
คนเรามันพลาดกัน ได้แล้วโอ้ยหล่นเลยเหรอครับอย่างไรเหรอครับไมอามี่คนเรามันพลาดกันได้ครับ
มาดูกันครับว่าเราจะจบบ้านได้ไหม
เองไม่เคยเล่น พลาดหรือไงเหรอเอาแล้วครับเลยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีโตโร่เข้ามากระแทกแบบนี้ครับแล้วอลิสติดอยู่ข้างในคนเดียวไปแล้วเข้ามาเบรกช่วยเซฟิสเซฟิสเหมือนจะไม่รอดแล้วก็โดดไปแบบนี้เข้ามาสับแบบนี้โตโร่ติด stun มาแล้วยังรอดได้อยู่อย่างว่านี้ยังกลับมาในเกมครับแล้วเคนเกิดขึ้นมาแบบนี้แล้วอลิสระวังนะอลิสอลิสเคนเกิดอลิสข้าต้องอยู่ข้างเองก็ไรไอ้เอง warp ได้นี้วะอลิสไอ้เคนเกิดอลิสเคนเกิด โอ้ยเองไม่ฟังวะ ไป report ฉีหรอ นี่ไงตัวเองก็พลาดไม่เห็นบ่นน่ะบ่นตัวเองบ้างดิ บ่นตัวเองบ้างดีบ่นตัวเองบ้างดีตัวเองก็พลาดอ่ะไม่เห็นบ่นตัวเองเลย โทษแต่เพื่อนโอ้ ก็จบหน่อยเพื่อนโอ้โดน shutdown เลยว่าจะจบแล้ว
จบไม่ได้ว่ะวัยรุ่นย่ำกระหม่อมครับชาวย่ำกระหม่อมช่วยด้วยครับตอนนี้เซฟิกกำลังจะมาเอา3ทางนะครับตอนนี้ฝั่งเขากำลังจะเกิดขึ้นมาหมดแล้วครับโอ้ my god Dark 15อย่างนั้นหรอ แต่คือจริงๆอะผมไม่ได้บอกว่าฉีเล่นไม่ดีแล้วจะไม่โดน report คือโดนอยู่แล้วครับแต่ไม่ต้องไปพิมพ์ใส่เขาอย่างนั้นนะครับผมบอกเลยว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรครับคนดูเขาเป็นคนดูโดนพิมพ์ใส่มันก็รู้สึกไม่ดีใช่ไหมเดี๋ยวเล่นไม่ดีเดี๋ยวเพื่อนมันก็ report เองแหละนะครับประมาณนั้นแหละความหมายที่เบสจะสื่อนะครับเอามา let's go กันต่อ Dark 15ครับใครจะอยู่ใครจะไปดีครับทุกคนตอนนี้เราได้3ทางปลอบใจมาก่อนนะครับมารอดูกันครับว่า
ก็ยัง
fight สุดท้ายเราจะสู้ได้หรือไม่เอาละครับทุกคนความยากของเคนในช่วง late game ครับอูแล้วออกมาโดนแอนเนตดักแบบนี้ครับฝั่งเขาเหลือ5-5ก็ได้คลองยากแล้วครับดันมาเสีย1 คนเหลือ4คนอีกครับและฝั่งเราเข้ามาเปิดคลองแบบไม่รีรอครับไม่ต้องทรงต้องโซนช่วยกัน
แล้วผมกันหลุด ก็พอละ
burst แป๊บเดียวครับเพราะว่าฝั่งเขาเสียป่าไปแล้ว1คน5-4แล้วก็เป็นฝั่งเราที่เก็บคลองมาได้ครับตอนนี้อ๋ออาริสทีมเราบอกเอาไปคนละ-4นะพี่ แซบอีหลีจริงๆ solo rank เนี่ยทุกคนมาเคนก็บอกว่าเยี่ยมนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้อะไรก็สู้ๆทุกคนอันนี้ผมก็ต้องมีเกมที่เล่นโง่อยู่แล้วแล้วก็ต้องมีเกมที่เล่นดีอะไรที่เป็นความรู้แล้วคนดูขอมาให้เป็นคอนเทนต์ได้ผมจะมาลงให้นะครับอันนี้คนดูขอมาสดๆเลยอยากให้ไปเล่นให้ดูสดๆผมก็แบบโอ้ถ้าเล่นไม่ดีนี่โดนแน่นอนเลยโอเคแต่ก็ทำเต็มที่นะครับเกมนี้ก็ความผิดพลาดอะไรที่เบสผิดพลาดไปคนดูก็ไม่ต้องเอาไปทำตามนะครับทำให้ดีกว่าเบสเลยได้ยิ่งดีครับเบสก็แก่แล้วเล่นไม่ค่อยไหวแล้วครับประมาณนี้แหละทุกคนก็จบเกมแล้วครับไม่ได้พากอะไรไม่ได้อธิบายอะไรเนาะเพราะว่ามันแน่นอนอยู่แล้วมันจบอยู่แล้ว3ทางบวกก๊อต1ตัวฝั่งตรงข้ามคนน้อยกว่า1คนอ่ะเนาะมันก็แค่เอาเงาไปหลอยๆป้อมก็แตกแล้วครับ
ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ
เกมนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์ยังไงเบสก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามผมหน่อยนะครับมันจะเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ support เส้นเสียงผมมากๆเลยในการทำคลิปนะครับจะได้รู้ว่าผมมาถูกทางนะครับแล้วถ้าเกิดว่าใครอยาก support เบสหรือว่าอยากดู stream เบสสดๆผมก็มีหลอด donate เพื่อมาให้กำลังใจคนละ10คนละ20กันได้ครับหรือว่าใครจะกด sub เบสใน YouTube เพื่อให้เวลาคอมเมนต์ใน stream สดแล้วมีเครื่องหมายเท่ๆก็สามารถทำได้หมดนะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะแค่ทุกคนมาดูผมก็ขอบคุณมากๆแล้วไม่ต้องทำอะไรให้ผมเลยก็ได้แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนต้องไปทำหลังจากนี้คือทุกคนต้องไปฝึกนะครับไม่ใช่ว่าอะไรถ้าเกิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยถ้าทุกคนขึ้นซูได้โซโล่ขึ้นคอนขึ้นซูได้ด้วยตัวคนเดียวผมจะดีใจมากครับนั่นคือจุดประสงค์ของการสร้างช่องของเบสตอนนี้เป้าหมายแรกของเบส100,000ผู้ติดตามก็ทำได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ถึงตาพวกคุณบ้างแล้วนะครับต้องไปให้ถึงฝั่งฝันของตัวเองนะครับไปฝึกซ้อมกันเยอะๆเพื่อนที่สำคัญเลยนะครับเวลาอีกหนึ่งเรื่องก่อนจะจากกันไปนะครับเติม RoV เติมที่พ่อมด Clever Pay ใส่ Code MYRMIE 001ให้เบสด้วยนะครับสำคัญมากๆจะทำให้เขา support เบสต่อและเบสก็จะได้มีการมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูแบบนี้ต่อไปครับไม่รบกวนเวลาเพื่อนนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันวัยรุ่นยกระหม่อมชาวย่ำกระหม่อมทุกคนไปครับ